hacker ผู้ตามล่าหา ufo ด้วยการเจาะระบบ นาซา และเพนตากอน ชายคนนี้ชื่อแกรี่ แมคคินนอน ซึ่งเขาคนนี้ตามล่ามนุษย์ต่างดาวและ ufo ด้วยการเจาะระบบ นาซา และเพนตากอน และเขาผู้นี้ได้กลายเป็นผู้ก่อการร้ายสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ย้อนไปเมื่อ สิบ ปีนะครับ แกรี่ แมคคินนอนนั้นฝึกวิชา hacker โดยใช้แค่หนังสือคู่มือการแฮกเท่านั้น และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการสอดแนมเข้าสู่ระบบเครือข่ายของเขานะครับจนกระทั่งปี สองพัน นะครับ เขาได้ใช้คอมพิวเตอร์จากบ้านธรรมดาธรรมดาเจาะเข้าฐานข้อมูลของรัฐบาลและทหารสหรัฐนะครับ ด้วยโมเด็ม ห้าสิบหก เค เท่านั้น จุดประสงค์ของผมก็คือต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับ ufo และเทคโนโลยีที่แอบซ่อนอยู่เท่านั้น ผมเพียงแค่เข้าไปหาข้อมูลที่ทางสหรัฐปิดบังเอาไว้เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะถูกจับได้นะครับ และก็ได้เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็ตาม แกรี่ แมคคินนอนนั้นยังพูดว่าการเจาะเข้าฐานข้อมูลของเพนตากอนนั้น จี จี Easy มากเลยนะครับ แม้กระทั่งมือใหม่หัดแฮกก็น่าจะทำได้ ก็เพราะมึงเก่งไง โดยแมคคินนอนนั้นใช้ชื่อการแฮกว่าโซโล เมื่อเจาะเข้าไปถึงฐานข้อมูลแล้ว กลับพบว่าระบบรักษาความปลอดภัยของสหรัฐในตอนนั้น ใช้โปรแกรม Windows ของ Microsoft ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย อีกทั้งยังไม่มีการใส่ password ป้องกันแต่อย่างใด หลังจากที่เขาเข้าไปได้นะครับ เขาก็แค่ไปหาซื้อซอฟต์แวร์ที่วางขายอยู่ตามตลาดนัดทั่วไป และนำมาใช้สแกนหา network ขนาดใหญ่ อย่างของทหารนั่นเอง เพื่อหาข้อมูลที่อาจจะเชื่อมโยงกับ ufo แมคคินนอนถึงขนาดสามารถเจาะเข้าระบบฐานข้อมูลลับของเพนตากอนได้ แน่นอนว่าแมคคินนอนนั้นน่าจะเจอของดี ซึ่งเขาได้เผยว่าได้เจาะทะลวงไปจนพบโครงการที่นำเทคโนโลยีจากต่างดาวมาใช้ได้จริง อีกทั้งเขายังพบข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งของนาซานะครับ ที่รายงานว่าศูนย์อวกาศจอห์นสัน ได้มีอุปกรณ์บันทึกภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง เอาไว้คอยจับภาพ ufo นั่นเอง ซึ่งแกรี่แมคคินนอนนั้นก็จัดการล้วงตับโหลดข้อมูลมานอนอ่านอยู่บ้านเล่นๆ เป็นที่เรียบร้อย และในที่สุดทางการอังกฤษได้จับแมคคินนอน และได้ส่งตัวเขาให้กับสหรัฐในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ซึ่งเขาได้ถูกตัดสินจำคุกนานถึง สิบ ปี หลังจากที่เขาพ้นโทษนะครับ เขาจึงได้ออกมาอธิบายกับสิ่งที่เขาได้เห็น แมคคินนอนได้กล่าวว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้นเป็นดาวเทียมหรือไม่ก็ยานอวกาศนะครับ แต่ในลักษณะนั้นผมไม่เคยเห็นมาก่อน อีกทั้งยังไม่มีรอยต่อของวัตถุหรือหมุดยึดตัววัตถุแต่อย่างใดนะครับ มันเป็นเหมือนกับชิ้นเหล็กท่อนใหญ่ที่ไม่มีตำหนิใดๆเลย และน่าจะอยู่ใต้ผืนโลกนั่นเอง แมคคินนอนพยายามอธิบายกับสิ่งที่เขาได้เห็น สำหรับผมนะครับ เขาน่าจะพูดได้เท่านี้ ไม่งั้นคงได้ไปนอนใต้รากมะม่วงก็เป็นได้